พี่ให้น้องมันรู้อะไรอย่างเงี้ย บางทีน้องๆก็นั่งขายไง
ครับ
ตอนเช้าเขาใส่ฟางครับเกี่ยวหญ้าประมาณ3 มัดตัว2 ตัวกินประมาณ2 วัน ส่วนใหญ่เขาจะเกี่ยวกับข้าว ฟางก็คือมีมาตลอด เป็นวัวตัวเมียมันกินเยอะที่วัว
รู้แล้วเลี้ยงที่บ้านน่ะ อยู่ประเทศอะไรอ่ะที่บ้านเราอ่ะ
บ้านอยู่ราช
อ๋อ ราช
หลังก็จะหอม
ไหนจ๊ะ
เลี้ยงในบ้าน ที่มันน้อยอ่ะ
ดูได้ เมื่อกี้ได้
ไม่ชัด
ลืมอีกแล้ว
โทษครับโทษครับ
นอนน้อยนอนน้อยมาก
ใจพี่งานนี้แม่งต้อง ไวกันจริง
ผมมาจากระยองอะพี่
ครับ
ตั้งสติแล้วนึง นี่ไงแหม
ๆเราก็มองข้ามเลย
ใช่
หน้าขายได้700-800อ่ะ
700-800นี่ถือว่าได้ราคาด้วยนะ
อันนี้เปิดไป1,000พี่
ขอบคุณมากครับน้อง
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
เกิดให้หนึ่ง แกะพระรอเนี่ยที่สาธิต
เออ
จะเอาพระมาฝากนะเนี่ยโอ้โห
เขาไม่มาเขาจะมาพรุ่งนี้เปล่า
อะไรนะ
เขาก็มาสายนี่เลยที่แถวนี้ รอแกอยู่
ขาว
ไอ้นั่น
ขายแบบเราค่อยว่ากันพี่ไม่เป็นไร
เรารักนะว่า
ใครวะ
เรารักมักเหนื่อย น้องไอ้โฟกเรารักนะ
รองเท้า
น้องไอ้โฟก
ใช่ป่ะชื่อเก่ารัก เด็กอ่ะ
ไอ้ณัฐพลน่ะ
เขาสวยเหรอ
ชื่อเก่ารัก
ชื่อเฟซมาก่อนใช่ชื่อณัฐพลนู้นอยู่ตรงนู้น
มาไปจิ้มหน่อยมาถามไม่ยอมตอบ
เท่าไหร่นะครับพี่
เด็กไม่กล้าตอบ
ได้ไปยังถือไม้เท้า
วันก็เดิน
ไม่รู้ไงพี่ เนี่ยพี่ถ้าเป็น เงินเก็บแบบนี้
โอ้โหมันพิมพ์เดียวกันเลยพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันต่างกันที่ว่า หลวงพ่อ
พบกันในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2568 กับมหกรรมการประกวด การอนุรักษ์และ บูชาพระเครื่อง และเหรียญพัฒนาการทั่วประเทศครับณหอประชุมชุนนวัน โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ซึ่งจัดโดย สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย พร้อมกับชมรมพระเครื่องจังหวัดนครปฐม โดยมีพี่อ้วนนครปฐมพร้อมกับคุณออสดอนหวาย นะครับได้เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมการประกวดพระเครื่องเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ครับพี่น้องครับวัตถุประสงค์การจัดงานก็เพื่อที่จะอนุรักษ์ลิขสิทธิ์ไทย และเพื่อส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมในทางพระพุทธศาสนา สองสร้างความสามัคคีในหมู่ประชาชนทั้งในท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป สามเพื่อนำรายได้ในการจัดกิจกรรมการประกวดพระเครื่องครั้งนี้ ไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อื่นๆอันเห็นควรนะครับของ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยพร้อมกับชมรมพระเครื่อง จังหวัดนครปฐม นะครับ โดยกิจกรรมนี้เราจะเริ่มกันในวันพรุ่งนี้เวลา 8.30 น.ก็เป็นเวลาที่เราจะต้อง จำหน่ายบัตรและกล่องเพื่อส่งพระเข้าประกวดนะครับแต่ตอนนี้ครับทีมงานของเรา หรือทีมงานของ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดนครปฐม ได้ดำเนินกิจกรรม ในการ เปิดขายบัตรและกล่องล่วงหน้าแล้วนะครับนะท่านใด ที่มีความประสงค์อยากจะ ส่งพระร่วมกับกิจกรรมเราในวันพรุ่งนี้ นะครับก็เรียนเชิญนะครับนะ มาซื้อบัตรและกล่องได้เลยนะครับอัตราการส่งพระเข้าประกวดในวันพรุ่งนี้นั้นอยู่ที่อัตรา 400 บาท ทุกๆรายการนะครับตั้งแต่โต๊ะหมายเลข 1จนถึงโต๊ะหมายเลข 90 นะครับอยู่ที่อัตรา 400 บาทนะครับรางวัลที่ท่านจะได้รับจากการส่งพระเข้าประกวดในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีหลายรางวัลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศยอดเยี่ยมคะแนนรวมสูงสุด รับเงินสดจำนวน 50,000 บาท รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระยอดนิยม รับรางวัลเงินสด 30,000 บาท รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระทั่วไป รับรางวัลเงินสดจำนวน 20,000 บาท ส่วนรางวัลชนะเลิศพระแต่ละรายการครับ รับเบี้ยแก้สารพัดดีนะครับพิธีพุทธาภิเษกณวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับ นะครับนะ นั่นก็เป็นรางวัลที่จะมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่เราที่ร่วมกิจกรรมของการส่งพระเข้าประกวดนะครับงานประกวดพระเครื่องนะครับของวันนี้นะครับนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้นั้นมี2วันนะครับและหลังจากนี้แล้วเราก็จะมีงานประกวดพระเครื่อง
นี้ยังไม่มี
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับซึ่งเป็นงานประกวดพระเครื่องของ
สีเรื่อง
ทีมงานชุดสหายพักกรุนะครับโดยมีคุณชิดพลสหายพักกรุ
ขาย
นะครับแล้วก็มีแดง 99 ประธานกรรมการบริหารของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าผมไม่ค่อยนั่นหรอก ผมชอบพุทธมากกว่าแต่ว่าเห็นเป็นพญานาคก็
ดีนะเนี่ย
มีปอโนบินะครับแล้วก็
อันนี้เปิดไว้กี่บาทพี่
เอา 400
มีพงสหายพักกรุนะครับมาร่วมกันจัด
ต่อสัก 200ได้ไหม
นะครับในวัน
ได้300 ครับ มีคนต้อม300 นั่นนี่
เสาร์และอาทิตย์ที่จะถึง
เอาเท่ากับตอแล้วเพราะผมไม่รู้ทีแรกไง
นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นครับเราก็จะมีงานประกวดพระเครื่องอยู่ที่ภาคอีสาน
เพราะแรกพอเอาขอ 500
ซึ่งเป็นงานประกวดพระเครื่องอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น นะครับโดยทีมงานของ ประธานกรรมการบริหาร สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดขอนแก่น คือคุณศรีขอนแก่นพร้อมกับทีมงานนะครับได้จัดกันที่ห้างเซ็นทรัลชั้น 5 นะครับ
สแกนนะพี่นะ
ที่ห้างเซ็นทรัลชั้น 5 นะครับจังหวัดขอนแก่นในวันที่ 20-21 กันยานะครับเราก็จะได้ไปพบปะสังสรรค์กันนะครับครับพี่น้องครับนะกิจกรรมวันนี้ครับนะกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับหลายๆคนหลายๆท่านจากหลายจังหวัด นะครับมาให้การสนับสนุน
พี่เสวกนะครับ
นะครับกิจกรรมมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในงานนี้นะครับยังไงครับวันนี้เวลา 18 นาฬิกาเรามีงานเลี้ยงรับรองนะครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ
ขอบคุณครับ
พร้อมกับผู้มีเกียรติที่ให้การสนับสนุนกิจกรรม นะครับเรามีงานเลี้ยงกัน นะครับมีการประมูลของรักของหวง ของผู้หลักผู้ใหญ่
พระแม่ธรณีบีบมวยผมศึกษาทุ่ง
นะครับและก็มีการประมูลของ ที่เพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับสนับสนุนมานะครับมากมายหลายรายการด้วยกันนะครับก็จะมี ท่านผู้มีเกียรติและมีท่านสมาชิกของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในการประมูลเวลา 18 นาฬิกาครับพบปะสังสรรค์กันอยู่ที่ นะครับ ห้องประชุมของโรงแรมริเวอร์นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับก็ขอประชาสัมพันธ์บอกข่าวท่านเท่านี้นะครับเพราะอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการ ถ่ายภาพยนตร์อยู่นะครับก็จะมีการ ใช้เสียงกันนะครับบางทีเสียงของฝ่ายประชาสัมพันธ์ ก็จะไป กระทบ หรือว่าเข้าไปสอดแทรกในการถ่ายภาพยนตร์นะครับก็ต้องขอกรุณาด้วยนะครับขอบคุณครับ
สะดูดิ สะตัวนี้ นี่ เดินยัง น่าจะเดินแล้ว หาเพื่อนดีกว่าเพื่อนกลับยัง เดี๋ยวมา สรุปพระเลยดีกว่าครับเดี๋ยวแบต หมดเมมเต็ม เอาที่ร่มๆเย็นๆ
พรุ่งนี้มาป่ะพี่
เพื่อนยังไม่กลับ ครับ เดี๋ยวมาสรุปพระกัน
ไอ้เส้นข้างในอะแท้
เพื่อนยังไม่กลับโต๊ะว่างเพียบเลย เดี๋ยวมาสรุปพระกันครับ พระหลวงปู่ ได้กี่รายการ นี่ครับ ท้าวเวส2 องค์ เหรียญปลดหนี้หมูปลดหนี้หมู3 เหรียญ เหรียญรุ่นแรก1 เหรียญ หมูปลดหนี้3 เหรียญ หลวงปู่ยืนถือไม้เท้าไม่น่าจะเอามา ไม่น่าจะได้ ได้ไหมอ๋อได้มา1 องค์ นี่ครับ เช่าจนจำไม่ได้เหรียญ นี้มี เดี๋ยวเอามาเทียบก่อน ไม่น่าจะเก๋ครับเหรียญ เหมือนกัน น้ำทิพย์3 เหรียญครับ น้ำทิพย์3 เหรียญ เจริญพรล่าง2 เหรียญ ก็เหรียญมังกร ครับ สรุปพระหลวงปู่ครับ งานประกวดพระเครื่อง3ในโรงเรียนนายร้อยสามพรานนะครับ เหรียญหมูปลดหนี้3 เหรียญ พระแม่ธรณีบีบมวยผม เหรียญรุ่นแรก เหรียญน้ำทิพย์3 เหรียญ เจริญพร2 เหรียญ ท้าวเวส2 องค์หลวงปู่ยืนถือไม้เท้าแล้วก็เหรียญ กฐินปี57 1 เหรียญ เหรียญมังกรเหรียญมังกร1 เหรียญ ขอบคุณ ผู้ติดตามและผู้รับชมนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับแค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมช่องแฝดพรหมบุตร สนามหน้าจะไปที่ไหนยังไง โปรดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาเพื่อน ร้อนมากเลยครับสนามนี้ อยู่ในเต็นท์ยิ่งร้อน เพื่อนนะครับเพื่อนขายได้จนท่วม เอา
วางเล่นๆให้ตังค์ผมอ่ะ
ยังไม่กลับมาเพื่อน
อ้าวโห ได้กี่ชิ้นวะ
ไม่เท่าไหร่10 กว่าชิ้นเอง
โอ้ยมางาน
มังมีเท้าเยอะดิ เท้าที่หนูเราเห็นป่ะ มังอ่ะ รู้จักป่ะ
กินข้าวมายัง
เขาขายแล้วขาย
แฟนแกไปสุรินทร์เหรอ
จริงไวๆเลย
ไม่ได้
ลงในเฟซแล้วไปกันหรือเปล่าอ่ะ
เก็บเงินอย่างเดียว
โอ้แน่เว้ย
เอ้ยไม่ไปคนเดียวลูกอยู่บ้าน แปดอยู่บ้าน
โต๊ะมันแลบเป็น
เอากำไรบางๆได้เยอะได้พวกพิมพ์เยอะ
กลับมาอะไรกับพรุ่งนี้
กับพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้มีอบรม
เบียด
ระดับหัวหน้าแล้ว
แอนไปคนเดียวเลยนะ
เบียด
เก่ง
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยว
ไปกับรถเขา
ตั้งไหน คือว่าปกติตั้ง
ต้องมีไปฉาย
ได้ของไหม
ในเต็นท์ป่ะ
ได้หมดตังค์แล้วเนี่ยจะมาเลี้ยงข้าวเพื่อน
ในเต็นท์ได้ไปข้าว
แล้ว
มีสบายทอง
หมดตังค์แล้วได้จนหมดตังค์แล้ว
ได้จนหมดตังค์แล้ว
เลยมาเลี้ยงข้าวเพื่อนเพื่อนได้กินแล้ว
เรากินแล้วไม่เป็นไร
ไหนๆมันก็จะหมดแล้ว
แค่เอา1,800เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันไม่สวย
กินข้าวยัง
กินไม่ลงแม่งมันแต่เที่ยงคืนแล้ว
ขายได้จนท่วมเลย
มึงเอาพัก
กินไม่ลงอีก
ฝ่ายก่อนมาใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวพาพี่กุมาร ไปหาทานข้าว ร้านขายข้าวมีอะไรเหลือ พาพี่กุมารไป ทานข้าวดีกว่า ไม่มีอะไรเลย ข้าวหมดแล้วเหรอครับ ข้าวกำลังหุงอยู่ครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตาม ขอให้ ลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ